กลับมาแล้วเหรอคะพี่น็อต แล้ว คนนี้คือ
อ้าว นี่ใช่พี่นุ่นเมียพี่หรือเปล่าคะ
บ้าไม่ใช่ตองจำคนผิดแล้วนุ่นน่ะเป็นแฟนเก่าพี่ส่วนเนี่ยมายเป็นภรรยาของพี่เองอะ
อ้าวเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่มายชื่อตองนะคะเป็นเพื่อนสนิทของพี่น็อตตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
หนูตอง มาแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ตองมาแล้วค่ะ
ถ้างั้นอ่ะก็นั่งก่อนไหมลูกไม่ได้เจอกันนานเลยนะเราอ่ะ
ได้สิคะ แม่คะไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีอะแม่ยังสาวยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
<laughs> หนูตอง หนูตองนี่ปากหวานจริงนะเนี่ย
เออพี่นุ่นคะพี่นุ่นไปเอาน้ำให้ตองหน่อยได้ไหมอะคะเอาน้ำที่ไม่เย็นเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะคะเอาแบบอุ่นๆพอดีพอดี
พี่ชื่อมายนะ เรียกให้ถูกด้วยนะจ๊ะ ขอโทษนะคะแม่
หนูตองกินผลไม้สิลูก
พี่น็อตคะ พี่น็อตบอกให้ตองหน่อยได้ไหมอะคะคือตองเจ็บมืออะ
ได้ครับพี่แกะให้นะ แม่ครับ แม่ว่าตองสวยขึ้นหรือเปล่าครับ ผมว่าตองเนี่ยสวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะครับ
หืม พี่น็อตนี่น่ารักมากเลยนะคะน่ารักแบบนี้เนี่ยตองอยากจะแต่งงานด้วยแล้วนะเนี่ย แม่คะ ถ้าเกิดว่าตองได้แม่เป็นแม่สามีนะตองคงมีความสุขตายเลยค่ะ
หนูตอง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะลูกตองเองก็อายุไล่เลี่ยกับตาน็อตใช่ไหมไม่คิดจะแต่งงานมีลูกมีผัวเป็นของตัวเองเหรอจ๊ะ ตอนนี้ลูกชายน็อตอ่ะมันได้8-9 ขวบแล้วนะ
แหมแม่คะเรื่องอย่างเงี้ยมันเร่งกันไม่ได้หรอกค่ะนี่ตองยังจำได้อยู่เลยนะคะเมื่อก่อนตอนที่พี่น็อตจะไปคบกับเด็กในหมู่บ้านที่ชื่อนุ่นน่ะตอนนั้นตองยังไม่ยอมเลยด้วยซ้ำตอนเนี้ยพี่น็อตเองก็มีพร้อมทุกอย่างและฐานะก็ดีหน้าที่การงานก็มั่นคง ผู้หญิงที่ไหนเนี่ยก็อยากจะได้เป็นสามีทั้งนั้นแหละค่ะจริงไหมคะแม่
จริงเหรอตอง
จริงสิคะ ถ้าเกิดว่าต่อไปตองมีแฟนแต่งงานนะตองก็คงจะหาผู้ชายที่เหมือนพี่เนี่ยแหละค่ะหน้าตาก็ดีฐานะก็ดีหน้าที่การงานก็มั่นคงอีกด้วย
น้ำจ้ะตอง น้ำค่ะพี่น็อต
ว่าแต่พวกพี่นี่รักกันได้ยังไงเหรอคะ ตองว่าแบบพี่มายอ่ะหน้าตาบ้านนอกจะตายไปดูไม่ค่อยเหมาะสมกับพี่เลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะตองว่าตองเหมาะกับพี่มากกว่าอีกตั้งเยอะ
มายเขาไม่เหมือนตองหรอก ตองอ่ะหน้าตาก็สวยแต่งตัวก็เป็นดูดีไปหมดเลย ส่วนมายเขาอ่ะวันๆไม่ทำอะไรหรอกอยู่บ้านทำอาหารเลี้ยงลูก ดูสภาพตอนนี้สิดูได้ที่ไหนอ่ะพี่เห็นแล้วรู้สึกขยะแขยงมากเลย ตั้งแต่ที่พี่แต่งงานกับมายเนี่ยเหมือนชีวิตพี่อ่ะเหมือนโดนเคราะห์ร้ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะจริงไหมตองเนาะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ความสวยอย่างเดียวน่ะ มันใช้ไม่ได้หรอกนะ เมียที่ดีอ่ะ มันต้องอยู่กินกันได้จริง ไม่ใช่แต่งตัวสวยไปวันๆ แล้วตอนที่แกไข้ ตอนที่แกไม่สบายอ่ะน็อต ใครกันแน่ที่เป็นคนคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แกทั้งคืนอ่ะ แล้วไอ้โรคปวดหลังของแกที่เป็นมานานแสนนานอ่ะ มันได้ใครรักษาล่ะฮะ ไม่ใช่เพราะมายเหรอ มายเขายอมไปเรียนนวด เพื่อมาดูแก แล้วก็ปฏิบัติพัดวีแกน็อต ถ้าเกิดไม่ใช่มายป่านเนี้ยแกตายไปนานแล้วมั้ง
พี่มายคะ พี่เองก็อย่าไปถือสาพี่น็อตเขาเลยนะคะอย่าไปโกรธเขาเลยคือเขาเองก็แค่เคยชินกับการเข้าข้างตองก็แค่นั้นเองอะคือเราสองคนอะก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ
นี่ตอง แม่จะบอกอะไรให้นะ นี่มันบ้านของน็อตกับมายที่เขาซื้อด้วยกันนะ ส่วนตองมาที่นี่ในฐานะแขก เพราะฉะนั้นน่ะตองน่าจะให้เกียรติเจ้าของบ้านบ้างนะลูก แต่ถ้าเกิดว่าตองไม่รู้จักคำว่ากาลเทศะ แม่ว่าตองควรจะกลับไปเรียนเรื่องมารยาทใหม่นะ
แม่ครับคือตองเขาเป็นแขกนะครับแม่แม่พูดแบบนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะน็อต ผู้หญิงดีๆน่ะเขาไม่ยุ่งกับคนที่มีครอบครัวแล้วหรอก แล้วอีกอย่างนะน็อต แกก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าแกไม่เล่นด้วยน่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขากล้าเข้าหาแกหรอกจริงไหม ส่วนมายล่ะ ก่อนที่มายจะแต่งงานกับแก มายเขาเป็นคนเก่ง มีหน้าที่การงานมั่นคง เป็นที่รักใคร่ของคนอื่น แต่หลังจากที่มายแต่งงานกับแก มายยอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อมาอยู่ดูแลลูกผัว มายเขาเลยมีสภาพแบบนี้ไง แล้วที่แกบอกว่ามายไม่ดีแบบนั้นไม่ดีแบบนี้ ฉันถามหน่อยสิน็อต แกมีดีอะไรนักหนาฮะ ส่วนตองก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าตองยังทำตัวแบบนี้ แม่เชื่อเลยนะ ไม่มีผู้ชายคนไหนเขาเลือกตองเป็นแม่ของลูกหรอก ความสวยอย่างเดียวน่ะ มันใช้ไม่ได้นะตอง ถ้าเกิดว่าจะมาสวย แต่ทำตัวไม่มีประโยชน์แบบนี้ มันก็ไร้ค่าลูก มัวนั่งนิ่งทำไม กลับบ้านไปสิ
แม่ นี่มันจะบ้าเกินไปแล้วนะคะกล้าพูดแบบนี้กับตองได้ไง นี่ตองก็เป็นเด็กมีพ่อมีแม่เหมือนกันนะคะพูดแบบนี้คิดว่าจะยอมเหรอ
งั้นเหรอจ๊ะ ถ้าเกิดว่าหนูตองไม่ยอมอ่ะ หนูตองก็กลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ของหนูตองสิจ๊ะ แหม ทำตัวยังกับเด็กไม่หย่านม
พี่น็อตคะพี่ดูแม่พี่สิคะที่เขาก ไล่ตองจากบ้านอะ ได้ ตองไปก็ได้ค่ะ ลานะคะ
ตองเดี๋ยวก่อนสิตองเดี๋ยวก่อน แม่พูดแรงเกินไปแล้วนะ
แรงอะไรน็อต นี่มันน้อยไปด้วยซ้ำนะแต่ถ้าเกิดว่าแกสงสารเขานะก็ออกไปอยู่กับเขาสิ
เออ ไม่ไปครับแม่ ผมอยู่ที่นี่กับแม่กับมายผมก็มีความสุขดีแล้วครับที่แม่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแม่พูดถูกหมดเลยนะครับ
แหมน็อตแกนี่มันเปลี่ยนสีเลยจริงๆนะ ดูหน้าเมียแกสิ
โอ๊ย มายพี่ขอโทษนะเมื่อกี้ พี่ผิดเองอ่ะพี่ผิดแล้ว มายเป็นเมียที่ประเสริฐที่สุดเลย
เหรอ งั้นแฟนเก่าพี่ที่ชื่อนุ่นเมื่อกี้นี้ล่ะ
คนนั้นแค่แฟนเก่าอ่ะ
แค่แฟนเก่าเหรอ
โอ้แม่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 ช่วยด้วยแม่แม่แม่ช่วยด้วย
นี่ จะได้จำไงนี่แล้วเนี่ยแก้วมังกรเนี่ยแกะให้เขากินกับไม้นี่ไม่เห็นเคยแกะเลยนี่
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาให้หลับ
มีความรักดีๆอยู่กับตัวแล้วอย่าเอาใครมาสร้างปัญหาดีที่สุด